ในคลิปนี้นะครับเราจะพามาดูงานตลับพระสมเด็จนะครับในเรทน้ำหนัก1บาทนะครับ ในเรทน้ำหนัก1บาทนะครับก็เป็นการนำมาแบ่งปันกันนะครับสำหรับ เพื่อนช่างเองนะครับช่างน้องใหม่ช่างมือใหม่นะครับแล้วก็ ผู้ที่สนใจจะทำตลับพระด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นงานจาก แฟนคลับช่องเรานะครับผม ก็อันนี้เราจะจำกัด น้ำหนักอยู่ที่ประมาณในเรท1บาทนะครับผมอันนี้ก็ ขออนุญาตท่านเจ้าของกรอบนะครับอันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จมานะครับ อันนี้ได้ขนาดพระจาก เจ้าของพระนะครับขนาดก็ประมาณนี้นะครับ ในการทำให้มันอยู่ในน้ำหนัก1บาทนั้นนะครับก็จำเป็นจะต้องเปิดหน้าเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับแล้วก็ เปิดด้านหลังด้วยนะครับถ้าเป็นด้านหลังทึบนี่ก็จะน้ำหนักก็ น่าจะมีบาทกว่านะครับผม นี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราเปิดหน้าซุ้มเป็นแบบซุ้มโค้งแบบนี้นะครับ น้ำหนัก1บาทนี่เรียกว่า บางยวบยาบเลยนะครับบางแบบ ก็จะออกมาไม่สวยนะครับผม ถ้าแบบนี้ก็น่าจะมีสัก บาทกว่าบาทครึ่งนะครับผมประมาณ5สลึงกว่า6สลึงนะครับก็ได้อยู่นะครับส่งประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะเอาบาทหนึ่งก็เอาแบบนี้ดีกว่านะครับเปิดหน้าสี่เหลี่ยมเลยนะครับโชว์องค์พระเต็มๆเลยนะครับด้านหลังก็โชว์ด้านหลังพระด้วยนะครับก็ เป็นการ save น้ำหนักไปในตัวนะครับโชว์พระไปในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็อยู่ในเรท1บาทรวมซินะครับอันนี้อาจจะเกินบาทมานิดๆนะครับ เรามาดูน้ำหนักดิบๆกันเลยนะครับ มีตัวตลับมีหมุดมีห่วงนะครับ อยู่ในเรท 14.2 นะครับถ้า 14.2 ถ้ารวมซินะครับเดี๋ยวลองรวมซิ อยู่บาทกว่านะครับ 15.6 กรัมนะครับอยู่ในเรทบาทนิดๆนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับด้านในนะครับ เราจะเซฟในส่วนของ นี่ครับไอ้ลิ้นข้างในนะครับไม่ต้องใช้สูงไม่ต้องใช้หนามากนะครับก็จะช่วย save ทองนะครับ แล้วก็ ด้านในนะครับก็ ตรงที่มีหัวสิงบังอยู่ก็คว้านให้มันโล่งไว้นะครับก็จะเป็นแนวทางให้เพื่อนช่างนะครับเพื่อนช่างน้องๆนะครับ อันนี้นี่ด้วยนะครับตรงนี้มันไม่จำเป็นก็คว้านมันออกนะครับ ก็จะช่วย save น้ำหนักทำให้เราทำน้ำหนักได้นะครับมองจากด้านหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับ ในส่วนที่เราคว้านออกมันอยู่ด้านในนะครับก็มองไม่เห็นนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองใส่ พลาสติกหน้านูนหลังนูนกันนะครับก็จะเลือกเอาอันที่มัน นูนๆอยู่ข้างหน้านะครับข้างหลังก็ไม่ต้องนูนมากนะครับผม กดเข้าไปนะครับจะสังเกตว่าจะมีเสียงก๊อบเลยนะครับให้พลาสติกมันล็อกกับตัว กรอบนะครับ เวลากดเข้าไปมันจะได้ไม่หลุดออกนะครับผม นี่นะครับใส่เข้าไปแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับพลาสติกก็ แน่นหนานะครับผม นี่นะครับ ก็เดี๋ยวก็เช็ดทำความสะอาด พลาสติกอีกนิดหน่อยนะครับ นี่ก็ นะครับ ใส่เข้าไปนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น หมุดนะครับ ใส่เข้าไปนะครับให้มันตึงๆหน่อยนะครับอันนี้ใหม่หน่อยก็จะมีความคับหน่อยนะครับ อันนี้ครับ ใส่แค่นี้พอก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะดึงออกยากนะครับ นะครับ มีความใหม่อยู่นะครับยังฝืดอยู่นะครับ นี่ ห่วงนี้เดี๋ยวก็ ใส่นี่เลยนะครับผม เดี๋ยวใส่ให้เลยดีกว่านะครับ ห่วงใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ บีบเข้าไปนะครับก็เป็นห่วงนี้เราจะไม่เชื่อมนะครับห่วงพระส่วนใหญ่เขาจะไม่เชื่อมกันนะครับเอาไว้สำหรับ สร้อยที่อาจจะ ไม่มีตะขอนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดนะครับแข็งแรงนะครับเอาเล็บง้างไม่ยังจะไม่ค่อยออกเลยนะครับผม หลังจากนี้ เราก็เปิดแล้วก็ เอาโฟมสีแดงนะครับ ใส่รองเข้าไปนะครับแล้วก็จัดแจงใส่พระเข้าไปนะครับ แล้วก็ ใส่หมุดเข้าไปนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสามารถขึ้นคอได้เลยนะครับ หมุดนี้ก็จะใส่แทงทางซ้ายทางขวาก็ได้นะครับ เสียบไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะออกยากนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวสิงแบบ3มิตินะครับ เนื่องจากเราเซฟน้ำหนักนะครับหัวสิงผมก็จะขึ้นไม่หนามากนะครับ ขึ้นไม่หนามากนะครับแต่ก็ยัง รักษาความเป็น3มิติไว้นะครับ หัวสิงลายนี้ก็ออกแบบมาให้องค์นี้นะครับผม ก็ต่อด้วยฐานลายกระหนกนะครับอันนี้ครับก็ให้มันมาล้นออกมาทางนี้เลยนะครับลงมาข้างล่างนี่เลยนะครับ อันนี้นะครับ ข้างบนนี้ก็ปล่อยเงาไว้นะครับเพื่อให้ ด้านบนนี้ให้มันดูเป็นห้าเหลี่ยมนะครับอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายแข้งสิงแบบเหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพญานาคนะครับลูกกระตาก็ใส่ให้นะครับถึงแม้ว่าจะทำบางนะครับก็ ใส่รายละเอียดให้ครบๆนะครับ นี่ครับฐานสามเหลี่ยมด้านล่างก็เป็นชั้นขึ้นมานะครับผมไม่ใช่ว่า ชั้นเดียวแล้วแกะเอาเลยนะครับอันนี้ก็ยกชั้นขึ้นมาเป็นสเต็ปนะครับผม อันนี้นะครับ ด้านล่างก็ลายแข้งสิงนะครับแล้วก็มีบานพับ สามชิ้นนะครับ ตรงบานพับนี้ก็เชื่อมให้นะครับเชื่อมให้นะครับอันนี้นะครับ เชื่อมให้เลยนะครับเพื่อความแนบเนียนนะครับผม ด้านข้างเป็นลายเกลียวนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ตรงหูก็จะรองข้าวหลามตัด2ชั้นให้นะครับอันนี้นะครับ อาจจะไม่ได้หนาเป็นอะไรมากมายนะครับเนื่องจากเราเซฟน้ำหนักมันนะครับแต่ก็ยังดูเป็น ชั้นอยู่นะครับ ห่วง3ชั้นหนาๆตันๆกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองแกะมาดูข้างในนะครับ อันนี้เราสามารถแกะพระดูโดยที่ไม่ต้องถอดห่วงออกจากสร้อยก็ได้นะครับผม ไม่ต้องง้างเข้าง้างออกครับเดี๋ยวห่วงมันจะช้ำนะครับ ถอดหมุดออกแล้วก็เปิดได้เลยนะครับ นี่นะครับ ด้านในนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับด้านในก็จะมีสลักนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้บางยบยาบนะครับก็อยู่ในพื้นฐานของความแข็งแรงนะครับ ยิ่งยึดฝาหน้าฝาหลังเข้าไปนี่ก็มันจะยึดให้โครงสร้างมันแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับ ใบนี้ก็อยู่ในเรททอง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับงานใส่เองใช้เองนะครับผม งานกรอบสำเร็จรูปตามท้องตลาดยังแปลว่าเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่านี้นะครับ 50 60 70% นะครับ อันนี้เราทำใช้เองก็กำลังดีนะครับทองแข็งกำลังดีนะครับถ้า 90% เต็มเลยก็ทองมันก็จะนิ่มนะครับ พอทองนิ่มก็ต้องขึ้นหนานะครับเพื่อไม่ให้มันอ่อน เพื่อให้มันแข็งแรงนะครับผมพอขึ้นหนาน้ำหนักก็จะเยอะค่าทองค่าอะไรก็จะเยอะขึ้นไปอีกนะครับ ร้านเราก็จะรับทำอยู่ประมาณนี้ครับเรท 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับงานใช้เองนะครับ ส่วนใครใส่แล้วอาจจะเก่าเร็วซีดเร็วอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับเหงื่อของคนนะครับผม ผิวคนนะครับลักษณะการใช้งานนะครับใส่ทำงานเหงื่อออกร้อนนะครับอาหารการกินในช่วงนั้นนะครับ มันทำให้เหงื่อเราเค็มเหงื่อเราเปรี้ยวนะครับผม นี่ครับ ก็จะนำมาแบ่งปันกันนะครับสำหรับ ท่านที่มีแนวคิดอยากจะทำตลับพระสมเด็จใส่นะครับแต่ไม่มีงบถึง2บาทนะครับซึ่ง มาตรฐานทั่วไปนะครับกรอบพระสมเด็จนะครับจะอยู่ที่ประมาณเรท2บาทนะครับ อันนี้เราก็จะมาแบ่งปันแนวทางการ save ให้นะครับสำหรับน้องๆเพื่อนช่างนะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปนะครับ save ยังไงนะครับผมอันนี้เราก็ถือว่ามาแบ่งปันแนวคิดกันนะครับแล้วก็แบ่งปันรูปแบบนะครับใครสนใจจะทำนะครับก็ ไปติดต่อร้านทำกรอบ พระใกล้บ้านได้เลยนะครับมีทุกจังหวัดนะครับมีอยู่ทั่วประเทศนะครับลองหาดูนะครับ ลองถามไถ่กันดูนะครับผมก็ ชอบลายประมาณนี้ก็แคปหน้าจอไปให้ช่างเขาดูนะครับเขาทำได้นะครับทำได้ทุกร้านทำได้ทุกคนนะครับช่างนะครับ อยู่ที่ว่า ใครจะทำไม่ทำแค่นั้นเองนะครับผมเพราะว่าบางทีงานกรอบงานตลับนะครับไปบอกช่างเขาว่าอยากได้1บาทนี่ บางร้านเขาก็ไม่อยากทำให้นะครับเพราะว่า มันเสียเวลานะครับปวดหัวนะครับมันต้องคำนวณต้องคิด คำนวณตลอดเวลานะครับว่าขึ้นมาหนาเท่านั้นเท่านี้นะครับส่วนประกอบกันขึ้นมาแล้วมันจะได้อยู่ในเรท1บาทไหมนะครับมันก็เป็นอะไรที่ยากหน่อยนะครับสำหรับช่างที่ไม่มีประสบการณ์นะครับ ถ้าขึ้นหนาไปแล้วมาแต่งน้ำหนักออกนี่มันก็จะยุ่งยากเสียเวลานะครับ มันต้องคำนวณตั้งแต่เริ่มต้นรีดทองกันเลยนะครับหนาเท่าไหร่บางเท่าไหร่มัน เสร็จสรรพแล้วมันจะได้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่เขาก็ไม่อยากจะทำกันนะครับแต่ก็ลองไปคุยดูนะครับบางร้านเขาก็ทำได้นะครับผม มันจะอาจจะเสียเวลาหน่อยแต่ถ้าจะทำจริงๆมันก็ทำได้นะครับอยู่ในเรท1บาทนะครับผม นี่นะครับนี่ก็จะเป็น กรอบนะครับขนาดทรงกำลังดีนะครับ กรอบพระสมเด็จมาตรฐานทั่วไปนะครับถ้าใครมีพระใหญ่เล็กกว่านี้นิดหน่อยก็ใส่ได้นะครับเพราะว่าอันนี้ผมจะเผื่อให้แล้วนะครับ เผื่อความหนาช่วงนี้นะครับพระหนาสัก6มิล8มิลก็ใส่ได้หมดนะครับผม แล้วก็ พื้นที่ด้านข้างนี้ก็จะเผื่อให้นะครับเราสามารถรีดโฟมสีแดงครับรีดหนารีดบางได้เลยนะครับผม นะครับสามารถเปลี่ยนองค์ใส่ได้เลยนะครับถ้าองค์ไม่หนีกันมากนะครับขนาดนะครับผม ก็นำมาแบ่งปันกันนะครับผมสำหรับเพื่อนช่างแล้วก็ ท่านที่สนใจอยากจะทำตลับเองนะครับผม